ชวนชมที่เห็นอยู่ข้างหลังครูนี้นะครับเป็นชมชวนชมที่ไม่รู้ว่าดอกสีอะไรหลากหลายสายพันธุ์นะครับวันนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกหนึ่งต้นนะครับด้วยอีกหนึ่งสูตรหนึ่งสูตรปรุงดินนะครับจะเป็นสูตรไหนเดี๋ยวเราเลือกต้นกันดีกว่าเอาต้นใหญ่เลยดีไหมต้นใหญ่เลยดีไหมเอามาเอาต้นใหญ่เลยดีกว่าเนาะ นี่โอ้โหแต่ก็ใหญ่น่าดูเนาะ เอาต้นใหญ่นี้เลย อุ๊บ ใหญ่มาก สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่วงครูสวัสดิ์พาทำทำไปเรื่อยวันนี้ครูจะเปลี่ยนดินกระถางนี้นะครับซึ่งใหญ่มากตอนนี้แล้วก็จะยกรากของชวนชมต้นนี้นะครับซึ่งขาดการดูแลมานานกิ่งยาวสเปะสปะหมดเลยนะครับวันนี้ เดี๋ยวก่อนอื่นครูขอยกดินออกมาก่อนเปลี่ยนดินตรงนี้ก่อนนะครับ ยกเลยไหวไหมออกพอไหวใช้ได้ <laughs> เพราะว่าดินที่ครูปรุงไว้แล้วเนี่ยเป็นดินที่ค่อนข้างจะ อุดมนะครับเป็นดินที่ที่ค่อนข้างจะนุ่มนะยกง่ายๆนะครับนี่แต่ว่าโอ้รากเขาก็ รากเขาก็ออกได้ดีนะครับรากเขาเดินได้ดีมากเออเปลี่ยน เปลี่ยนกระมังหน่อยดีกว่าเนาะ เพราะว่าอันนี้จะแคบไป <coughs> ต้นใหญ่ แคบหมดเลยแหละกระมังก็เล็กไปแล้วอ่ะ ค่อยๆทำนะครับก็ค่อยๆเลาะดินออกอย่าให้พยายามให้รากเขาเนี่ยกระทบกระเทือนน้อยที่สุดนะครับอย่างนี้เพื่อนครูคนหนึ่งแนะนำว่า เอาไปฉีดเลยครู <laughs> เอาน้ำฉีดเลยสงสัยจะต้องฉีดซะมั้งเนี่ย <laughs> ไม่งั้นออกยากแน่นอนเนาะเดี๋ยวไปฉีดน้ำก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราแต่งรากกันก่อนดีกว่านะครับ แต่งรากแต่งใบเอาอย่างนี้ก่อน อ่ะตัดออกไปเลยเนาะ ทีนี้ในส่วนของรากนะครับรากที่เป็นรากฝอยมาจอดอยู่แค่นี้มันทำอะไรไม่ได้แล้วเอาออกไปเลยครับ นี่ก็เช่นกันนะครับไม่โตแล้ว เราจะได้ทำอะไรอะไรต่อได้อีกส่วนที่ตัดออกไปแล้วก็อย่าลืมนะครับ ต้องหาปูนมาทาเนี่ยอย่างเงี้ยครับเขาก็ไม่สามารถที่จะโตต่อไปได้แล้วจะเป็นใบก็ไม่ใช่จะเป็นอะไรก็ไม่ใช่อันนี้ก็น่าจะเอาออกไปเลยนะครับเล็กๆน้อยๆเนี่ยออกไปให้หมดเลยนะ นี่ นะครับนี่ก็เช่นเดียวกันขึ้นมาแล้วก็ม้วนลงตัดออกไปเลยเนาะ ไม่รู้จะไปท่าไหนแล้วเนี่ย อ่ะก่อนอื่นตรงนี้ต้องขอ <laughs> ผู้ช่วยจะมาช่วยแล้วใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> ป้ายยาก่อนนะก็เป็นปูนแดงนี่แหละครับ หรือใครไม่มีปูนแดงเป็นปูนอะไรก็ได้ ปูนซีเมนต์ก็ได้นี่ตรงปลายยอดที่เราตัดทุกยอดทุกกิ่ง ต้องป้ายให้หมดเลย ครับเพื่อรักษาแผลเขาเนาะ มีตรงไหนอีกไหมที่ยังไม่ได้ป้ายมีเยอะนะเพราะว่าเมื่อกี้ตัดไปเยอะไม่รู้ตรงไหนบ้างก็พยายามหาให้ทั่วแล้วกันนะครับอย่าให้มีแผลแล้วเดี๋ยวเขาจะเป็นเชื้อรา แล้วมันจะกินเข้าไปเน่าข้างใน เน่าเรื่องใหญ่เลย แขวนไว้ก่อนผ่านไปประมาณเกือบสองสัปดาห์นะครับที่ครูได้นำเอา ชวนชมมาแขวนไว้เพื่อรักษาแผลที่อยู่ด้านล่างก็ดีเนี่ยให้เขาแห้งสนิทซะก่อนแล้วก็เพื่อที่จะให้รากเนี่ยคลายตัวนะครับเพราะว่าทีแรกเนี่ยรากเขากอดกันแน่นเลยนะครับทีนี้วันนี้ครูจะเอามาลงกระถางเอามาปรุงดินให้ดูแล้วครับว่าวันนี้จะเป็นดินสูตรอะไรนะครับติดตามดูครูนะครับตอนนี้แผลแห้งสนิทแล้วนะทุกแผลเลยที่ป้ายเอาไว้ นะครับ นี่แห้งหมดแล้ว ก็ ส่วนรากก็ยังไม่นิ่มเท่าที่ควรแต่ก็เอาละต้องลงแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะ แห้งไปกว่านี้นะก็เดี๋ยวจะเอาลงไป ลงกระถางเลยนะครับอ่ะไปครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวเอ่อเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวปรุงดินให้ดูก่อน ตรงไหนดีไม่เกะกะ อย่างเงี้ยกันเนาะ ดินวันนี้นะครับ จะเป็นดินสูตรเฉพาะก็คือเป็นดินใบก้ามปูล้วนๆเลยนะครับวันนี้ ตักใหญ่เลยน่าจะพอแล้ว แต่ที่สำคัญจำได้ไหมครับครูขาดเสียไม่ได้เลยก็คือ ทรายนะครับที่ครูจะเอามาทำให้เนื้อดินเขาโปร่งดินพวกนี้นะครับพอใช้นานๆไปมันก็จะยุบได้เหมือนกันแล้วก็อาจจะมีการอัดแน่นได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยครูก็จะใช้ทรายผสมลงไป ก็ถุงประมาณนี้นะครับส่วนที่เหลือๆจากครั้งก่อนๆ อ่าโอเคแล้วเราเตรียมดินเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็กระถางจำได้ไหมครับว่ามีกระถางแล้วอันดับแรกที่ใส่จะต้องเป็นอะไร ถูกต้องครับขุยมะอ่าไม่ใช่ มะพร้าวสับ อ่า ใส่มะพร้าวสับเข้าไปรองก้นหลุม สักนิดนึงก็ประมาณนี้ หรือมากกว่านี้หน่อยก็ได้แต่วันนี้ดินเยอะไม่เป็นไรก็หลังจากมะพร้าวสับแล้วดิน รองพื้นไว้ก่อนส่วนหนึ่ง จากนั้น สิ่งสำคัญอีกส่วนหนึ่ง ต้องมีอะไรครับ อ่าออสโมโคสเป็นปุ๋ยละลายช้านะครับ ต้นใหญ่หน่อยก็ใส่เยอะหน่อย รองไว้ เสร็จแล้วก็เอานะทับหน้าอีกสักรอบหนึ่ง โอ้จะพอไหมเนี่ยดิน โอ้ต้องทำดินต้องปรุงดินเพิ่มอีกแล้ว เอาใส่หมดเลย แล้วเดี๋ยวปรุงดินใหม่ เดี๋ยวขอเวลาปรุงดินใหม่นะครับอ่ะมาต่อกัน อันนี้ทรายจะน้อยกว่าชุดนี้สักนิดนึงทีนี้ก็เอามาวาง วางแค่นี้แหละเพราะต้องการโชว์โขดให้สูงขึ้นพวกนี้ก็ต้องกดให้ลงไปให้เขาได้เดินลากต่อ เอาละครับ โอ้ ต้องขออภัยวิดีโอหายไปช่วงหนึ่งเพราะว่า ลืมกดอัด ก็เป็นว่าเนี่ยครับอยู่ในช่วงการเติมดินอยู่ตรงนี้เนาะไม่หายไปได้ไง <laughs> ลืมกดอัดครับ เอออย่างนี้แหละ <laughs> แล้วก็มี น้องๆมาหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าให้ครูบอกว่า ตลกที่ครูลืมเออ เอาดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ เอาละเดี๋ยวหินเรียงซะก่อนเพื่อนๆถามครูว่าไปซื้อหินที่ไหน บอกไปเก็บเอาที่แถวซ่าทรายนะครับแต่ของเขาเนี่ยเขาจะปนกันหมดเลยมีทั้งกลมมีทั้งแบนครูบอกว่าครูเดี๋ยว ครูไปขอเลือกเอาเอง พอไปเลือกเองบอกเอ้าเอาไปเลยครู <laughs> หาถุงใส่ให้เสร็จ <laughs> หินก็จะช่วยในการซับน้ำนะครับเวลาเรารดน้ำเนี่ยเราฉีดไปเนี่ยเขาจะช่วยเราซับได้พอสมควร สวยยัง ช่วยดูที่สวยยัง สวยก็ไม่บอกเอาละ ล้างมือล้างไม้นิดๆครับก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับใครที่สนใจ ชวนชมสวยๆนะครับครูฝาก ไปติดตามดูได้ที่ช่องของบักทอง Channel นะครับมีชวนชมสวยๆทั้งนั้นเลยครูได้แรงบันดาลใจจากช่องนี้ครับในการที่จะเอาชวนชมเนี่ยมารื้อมาทำใหม่นะครับไม่งั้นครูก็ปล่อยรกร้างไว้เหมือนเดิมเนาะ อีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าครูจะอัปเดตให้ดูว่าที่ทำไปแล้วเมื่อประมาณเกือบสองอาทิตย์ที่แล้วนะมีผลเป็นอย่างไรนะครับมีเพื่อนๆขอมาอย่างไรก็แล้วแต่นะครับฝากกดติดตามช่องครูสวัสดิ์พาทำทำไปเรื่อยเพื่อจะได้ไม่พลาดชมสาระดีๆจากช่องของครูครับและอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งติดตามไว้ครับ เมื่อเวลาครูอัพคลิปใหม่ๆแล้วท่านจะได้รับชมก่อนใครครับคลิปหน้าครูจะนำเสนอชวนชมของครูที่หลังจากที่ทำมาแล้วว่ามีผลเป็นอย่างไรบ้างนะครับอ้ออย่าลืมคลิปทางด้านบนนี้นะครับครูฝากช่องของครูไว้ด้วยนะครับมีสาระดีๆที่น่าดูเยอะแยะเลยนะครับส่วนคลิปด้านล่างเดี๋ยวครูจะเอาชวนชมที่ครูได้ทำไว้แล้วเนี่ยเอามาให้ดูกันอีกรอบครับติดตามดูกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ